ฟอบมื้อเที่ยงหรือยังฮะ
อุ๊ยชีสน่ากินจังเลย
โอ
ขอ้บคุณฮะ อุ้ย
น่าอาหารที่ชอบมากที่สุด โอ้มะเขือเทศไง
โอ้ยนี่เธอชอบมะเขือเทศเข้าไปได้ยังไงเนี่ยมะเขือเทศมันเละออกจะตายไปซูล่า
อ้ำอ้ำฉันชอบกินมะเขือเทศมากที่สุดเลยล่ะมันฉ่ำๆแล้วก็อร่อยมากเลย
แย่ซูล่าชอบมะเขือเทศด้วยแหละฮะ
<laughs> ใช่ ซูล่าชอบมะเขือเทศจริงๆ เป็นของโปรดเลย แต่ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนกันก็ได้นี่
แล้วเธอชอบกินอะไรหรอบิง
โอ้ก็ชีสเหนียวๆไง โอ้ไม่นะแอปเปิ้ล เออไม่
อันหนึ่งอ่ะสองอ่ะ
เอาเป็นกล้วยดีกว่า
สามอ่ะสี่อ่ะห้าอ่ะหกอ่ะแล้วก็เจ็ด
อู้แครอทของที่ผมชอบมากที่สุด
วูชวูช
นี่ท่าทางพวกเธออาจจะยังไม่ค่อยหิวกันใช่ไหมเนี่ย งั้นให้ฉันเก็บอาหารไปเลยดีไหม
ไม่ผมหิวแล้วฮะอาม่า
ผมก็หิวด้วยเหมือนกันฮะ
โอ้
<laughs> ฟรอบก็หิวเหมือนกันค่ะ
มาสิฟลอป เดี๋ยวฉันทำเบเกิลให้
โอ้ขอบคุณอาม่า เธอใจดีเสมอเลยนะ
อ่ะ อืม มะเขือเทศฉันอยากได้แซนด์วิชแครอทนี่นะฟอบฮะ
เขาคงไปเอาเบเกิลอยู่นะ
อ้าว
โอ้ ฮะแครอทฉันแค่อยากได้แซนด์วิชมะเขือเทศนะ อุ๊ยชีสน่ากินจังเลย
โอ้ไม่นะน้ำมะเขือเทศนี่นาแล้วน้ำแครอทของฉันล่ะ
อืมนี่ไม่ใช่ของฉัน อุ๊ยน้ำองุ่นนี่
อ๋อ มะเขือเทศ
โธ่แครอท
เฮ้ยแพนโด้นายเอาข้าวเที่ยงของฉันไป
เฮ้ย ไม่นายเอาของฉันไปต่างหาก
ฉันไม่อยากได้ของนายหรอกเอาไป
นี่เอาของนายไปด้วยเฮ้ย
นี่
แล้วนี่ของใคร
อันนี้ของนาย
อ่ะเดี๋ยวไม่ไม่
อ้าวแล้ววันนี้ล่ะ
ฮะเอิมนี่ของเธอนะบิง
เออฉันไม่เอาวันนี้หรอก
ฉันว่านั่นของฉันต่างหาก
ไม่นั่นของฉันต่างหาก
และเธอไปหมดแล้วนะ
แล้วนี่กล่องข้าวของนายนะ
ไม่นี่สิของฉัน
นั่นกล่องข้าวของฉันต่างหากมีรูปพับพิตี้อยู่ด้านหน้าด้วยนะ
ของฉันก็มี <laughs> เหมือนกันเลย
เออ โธ่แพนโดนั่นของฉันต่างหาก้ล่ะ
โอ
นี่
ไม่ใช่
มีใครทำเสียงเอะอะอะไรกันจ๊ะ
มีอะไรเหรอบิง
แพนโดเอาข้าวกล่องผมไปแล้วไม่ยอมคืนให้ผมฮะ
เออ ผมเปล่านะ นี่มันของผมต่างหาก
เออ
แน่ใจเหรอว่ากล่องของเธออยู่ที่แพนโดน่ะ
อืม
ฮะ
คือมันก็ดูเหมือนกันมากอะนะ
อืม แล้วกล่องไหนล่ะที่มีแครอทอยู่ข้างในน่ะ
กล่องนั้นฮะนี่ฮะ
ฮะ
แล้วใครที่ชอบกินแครอทนะ
ผมฮะผมชอบกินแครอทแสดงว่ากล่องนั้นของบิงและกล่องนั้นก็ของเธอแพนโด
โว้วมัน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 
มัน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  ตัดตัดตัด
ปั๊บ ปั๊บปะดัมปา
ตัด แล้วแครอทฉันล่ะ แครอทอยู่ไหนน่ะ
ปะดีปา ฮ่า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 
โอ้แครอท
กลวยกัน
บันดาแครอทของผมไป
เบรนด้าเอาแครอทไปเหรอ
ผมอยากได้แครอทคืนฮะ
โอ้ เบรนด้าเอาไปจริงๆด้วยอ่ะ
เอาออกมาได้ไหมฮะผมอยากได้แครอทของผมคืน
ฉันว่าคงเอาคืนมาไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่า ทั้งกล้วยนั่นและนมแล้วก็แครอทถูกปั่นรวมกันไปหมดแล้วล่ะดูสิ
แยกมันคืนออกมาสิฮะ
ไม่ได้หรอกบิง นี่ดูสิ เบรนด้าทำสมูทตี้แครอทอร่อยๆให้เธอแน่
หืม หืม
ชิมสิบิง
อืม อืม อ่า
อร่อยไหม
โอ้อร่อยฮะ
<laughs> ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง ว้า
อ่า
ได้แล้วล่ะ
โอ้ดีจัง
อืม
ขอบคุณนะจิลลี่
ยินดีเลยจ้าเอาละป๊อปซี่เรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันนะ
เอาได้เลย <laughs> ขอบคุณนะจิลลี่บ๊ายบายนะ
บายบายป๊อปซี่
บายบิงบายฟลอป
บายบายฮะ บายบายป๊อปซี่
โอ้แย่แล้ว
โอ้ไอศครีมของผม
อ๋ออ๋อ
โอ้ไม่นะคุณดูกลับขึ้นมาใหม่ได้ไหม
โอ้ไม่ได้หรอกบิง
โอ้
มันสกปรกหมดแล้วล่ะ
โอ้
ดูสิ ฉันเสียใจด้วยนะ
โอ้ คุณเจลลี่ก็ไปแล้วด้วยแล้วผมก็อยากจะกินไอศครีมมากๆเมื่อกี้ยังดูอร่อยอยู่เลยแต่ตอนนี้หกหมดแล้ว
อืม อืม อ่า ไปเถอะ
โอ้ โถ
อ้าวช่วยถือเอาไว้ให้หน่อยได้ไหมบิง
เออ มันหกหมดแล้วฮะฟอบ
โอ้งั้นเธอก็กินไปก่อนสิ
อืม
ผมยังไม่ได้กินไอศครีมเลย แล้วคุณเจลลี่ก็ไปแล้วด้วยฮะ
น่าอย่างน้อยก็มีคน และดูเหมือนเธอจะมีผลไม้เสียบไม้ด้วย <laughs>
เออ ของคุณตั้งหากฮะฟอบ
เธอจะแบ่งกันกินไหมล่ะบิง
เอ
เธอชอบส่วนไหนที่สุด
อ ผมชอบตรงสวนกล้วยที่สุดฮะ
เอาสิ นี่ เอา
กล้วยไปเลย
<laughs> กล้วยน่ากินจัง
โอ้ เอาแตงไทยด้วยไหม
อู้
อร่อยหรือเปล่าอ่ะ
อืม อร่อยฮะ ขอบคุณฮะฟอบ ผมก็ชอบสับปะรดนะฮะ
<laughs> นี่ เอาไปสิ
อืม
ตอนนี้เป็นโคนผลไม้น่ากินแล้ว อื
<laughs> น่ากินจัง
ม อืม
อืม
อืม อร่อยอะ อืม
อืม
อืม <laughs>
เอาไม่นะ
โอ้ ไม่ โอ้บิง
โอ้ ไม่นะ จัดใหม่เหมือนเดิม
โอ้โอ้ได้ได้ โอ้ไม่
โอ้ไม่นะ
ฉันว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะบิง
โอ้ โอ้ไม่นะ
อืม
มันเละไปหมดแล้ว
เอะอะโวยวายอะไรกันเหรอจ๊ะ
โอ้ไม่นะ
โอ้ ไม
อืม
่
โอ้
โอ้ตายจริง นั่นเป็นเค้กที่ดูแปลกมากๆเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะบิง
เมื่อกี้ผมอยากจะให้เธอดูราสเบอร์รี่ของเธอนะฮะฟอบ
อือหือ
แต่ว่าเค้กมันลื่นตกลงมานะฮะ
แล้วก็เละเลยค่ะ
อ่า
ทุกๆคนกำลังจะมางานปาร์ตี้เค้กของผมด้วย แต่ว่าพวกเราจะกินเค้กเละๆได้ยังไงล่ะฮะ
อืมกินไม่ได้หรอกบิง
ใครบอกเลยว่ากินเค้ก่เละๆไม่ได้อะ
โธ
อือฮึ
เออ
ขนมเค้กมันต้องเป็นยังไงเหรอบิง
มันต้องอร่อยมากๆเลยฮะ
ใช่แล้วต้องอร่อยมากๆอ่ะ
ค่ะ
อื
เธอลองชิมดูหรือยัง
ม
อืม ยังฮะ
ฉันลองชิมหน่อยดีกว่าถ้าเธอไม่ว่านะ อืม อร่อย
อืมอืมอืม โอ้อร่อยดีนี่บิง
อืม
อืม <laughs> ว่าไง
มันรสชาติอร่อยมากๆเลยล่ะฮะ
อืม
ดูสิซูล่า ฉันเจอราสเบอร์รี่ของเธอแล้ว
โอ้ขอบคุณนะบิง
<laughs> นี่
<laughs> เป็นเค้กแบบเละๆแล้วล่ะ
เค้กเละๆสำหรับทุกคนเลยนะ
ใช่แล้ว
<laughs>
ฉันจะเอาเค้กใส่จานให้นะ เพราะเธอจะได้ไปล้างมือเหนียวๆกัน
ได้ฮะ
ใช่
เออ ล้างออกหมดแล้ว
เหนียวจริงๆด้วย
อ่าพวกเขามากันแล้ว
อ้า
แล้วเข้าซูล่าทุกคนมากันแล้ว
โอ้ได้
<laughs>
สวัสดีโคโค่
นี่ไงแครอทของฉัน
สวัสดี คน
สวัสด
สวัสดีโอเค
ี
และนี่กล้วยของชาลี
อาเชิญเข้ามาเลย
มาเลย
กีวีของแพนโดสวัสดี
โอ้และนี่ด้วยทุกๆคนสวัสดีแพนโด
สวัสดีแพนโด สวัสดี
สวัสด
สวัสดีชา
โอ้
ี
ลี
ฉันทำเค้กเละๆเอาไว้
โอ้เค้กเละๆเหรอเจ๋งเล้ย
โอ ท่าทางน่าอร่อยจังเลยอะ
งั้นใครจะเอาเค้กเละๆบ้าง
อ่ะฉันอยากลองบ้าง
ผมด้วย
ด้วยค่ะ
เค้กเละๆสำหรับทุกคนเลย
ค่ะ
อืม
ว้าว
โอ้ น่ากินจังเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่มาแล้ว
โอ้ อื
อืม
มโอ้ดูสิ
โอ้ อื
อืมอร่อยจัง
ม อืม
อ่ะ
อืม
คง
โอ้ เอ่อ
อืม
อ้าว
มีอะไรเหรอบิง
ผมไม่ชอบนะฮะ
อ้าว
อ้าว
ทำไมถึงไม่ชอบล่ะบิง
มันผสมกันหมดเลยนะฮะ
แต่เธอชอบแครอทนี่บิง
หืม
ถั่วด้วย
อืม
พาสต้าด้วย
ใช่ ก็จริง แต่ว่าฉันไม่ชอบให้มันมาผสมกันแบบนี้เลย
โอ้
อ๋อเข้าใจแล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรบิง นี่เป็นอาหารเธอ เธอจะกินยังไงก็ได้ตามที่เธอชอบเลย
อืม
เอานี่ไปเจ้ากระต่าย
ใช้ทำอะไรเหรอฮะ
มันคือช้อนแยกอาหารจ้ะ
ฮะ
โอ
อ้า
้
ว
อืม ขอบคุณนะอาม่า
โอ้ แครอทแครอทฮะ ฉันแยกอาหารได้แล้ว นี่แครอทแล้วก็นี่ถั่วกับเส้นพาส
โอ้
โอ้
ต้า
หนูขอช้อนแยกอาหารบ้างได้ไหมคะอัมม่า
<chuckles>
<laughs>
ได้สิ
ช้อนแยกอาหารมาเพิ่มอีกอันจ้ะ
<laughs>
เอาไปสิ เอาล่ะ
โอ้
เริ่มจากแครอทนะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมฮะ
<chuckles>
แครอท แครอทแครอท
เครื่องมือนี้ดีมากๆเลยล่ะฮะอาม่า
แครอท
ดีแล้ว
ผมแยกแครอทออกมาได้หมดแล้ว
แครอท
อา
ฮะ
ทีนี้ก็ถั่ว
อ๋อ ได้ฮะ
ถั่ว ถั่ว
ถั่วดีเลย
หนูแยกถั่วออกมาหมดแล้วค่ะ
ทีนี้ก็พาสต้า
พาสต้า
พาสต้าโอ้เส้นพาสต้ามันแยกออกแล้ว
โอ้ อ้าว แยกแล้วหนูไม่ชอบเลยค่ะ
เธอก็ผสมอีกทีได้นี่นาซูล่า
จริงด้วย
<laughs> ใช่แล้ว
อร่อยจังเลยฮะ
ดีแล้วนะกระต่ายบิง แล้วก็เธอด้วยนะซูล่า
<laughs>